มันคือโดรนที่มีความเร็วเทียบเท่ารถไฮเปอร์คาร์ โดยทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สอง วินาที และมีความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเลย โอเคครับ และก็วันนี้นะครับเราก็ได้โดรนตัวใหม่มา ชื่อว่า DJI FPV Combo นะครับผม DJI นะครับได้ออกโดรนตัวใหม่มาเป็นโดรนเอาใจสายนักซิ่งนะครับ ผมหรือว่าโดรน racing นั่นเอง ซึ่งเป็นโดรนที่เป็นลูกผสมระหว่างตัวโดรนปกติกับโดรน racing ที่เขาใช้แข่งกันในสนามนะครับ อย่างนี้
Down she goes, up, up and round the right-hand bend through the tunnel for the second time of the race. forty-one point nine nine eight.
ตัวโดรนเนี่ยของ ดี เจ ไอ ได้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับขาซิ่งกันเลยทีเดียว ซึ่งผมจะมาเจาะลึกสเปคหรือรายละเอียดแต่ละอุปกรณ์ให้ฟังกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวโดรนนะครับผม ซึ่งตัวโดรนนะครับก็คือว่าผมจะขอเรียกว่าเป็น เอฟ พี วี เลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งเจ้า เอฟ พี วี ตัวนี้นะครับ ได้ออกแบบและดีไซน์มาสุดล้ำเลยนะครับ สีดำนี่ถูกใจสาย dark กันเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูตัวรายละเอียดตัวกล้องตัวแบตเตอรี่ตัวการใช้งานต่างๆของตัว เอฟ พี วี ตัวนี้นะครับผมอ่ะผมจะแนะนำตัวกล้องก่อนนะครับผมตัวกล้องเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ส่วนภาพนิ่งนะครับของเจ้า เอฟ พี วี นี้อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว ซึ่งมันทำให้การถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลก็ smooth นะครับ มาพร้อมกับตัวระบบที่เป็นระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นคู่หน้านะครับผมตรงนี้ แล้วก็ข้างใต้นะครับก็เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับผม ส่วน จี พี เอส เนี่ยครับก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า เอฟ พี วี รุ่นนี้นะครับ และจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือระบบกันสั่นของตัว DJI FPV Combo นี้นะครับ มีเทคโนโลยีระบบกันสั่นที่ชื่อว่า Rocksteady นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ไว้สำหรับทำให้ภาพเนี่ย smooth แล้วก็มีความละเอียดที่ชัดมาก ไม่ว่าคุณจะบินแบบโฉบเฉี่ยวหรือฉวัดเฉวียนแค่ไหนเนี่ยครับ Rocksteady เนี่ยครับที่มาช่วยในการจับภาพที่มีความคมชัด และมีความ smooth ในการลื่นไหลของภาพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของตัว เอฟ พี วี Combo เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวแว่น Goggle วี ทู นะครับของ ดี เจ ไอ ซึ่งทาง ดี เจ ไอ ได้ออกแบบมาสุดเท่เลยนะครับ คล้ายๆกับอะไรครับ ผมมองทีแรกผมนึกว่าหน้ากากคาเมนไรเดอร์นะครับ ไอ้มดแดงเหมือนมากๆเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับได้ดีไซน์เท่แล้วยังสามารถใช้งานได้ดีอีกด้วยนะครับผม ซึ่งมีการใช้การส่งสัญญาณของระบบ OcuSync สามจุดศูนย์ ตัวใหม่เลยนะครับ ที่จะสามารถส่งสัญญาณภาพได้ดีเลยทีเดียว และทำให้รับภาพจากโดรนได้ความละเอียดสูงสุดถึง เอช ดี กันเลยทีเดียว แถมยังลื่นไหลและอัตราการ delay แค่น้อยนิดเพียง ยี่สิบแปด มิลลิวินาทีนั่นเองครับผม ซึ่งค่อนข้างทั้งเท่แล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆเลยทีเดียว ทีนี้รีโมทเป็นรีโมทคอนโทรลเลอร์สองนะครับ ซึ่งได้ดีไซน์ออกมาที่ให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือนักบินมืออาชีพ หรือว่าใช้สำหรับการแข่งขันได้นะครับ ซึ่ง ดี เจ ไอ เขาได้ออกแบบมาให้เลือกใช้ถึง สาม โหมดกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง โหมด N โหมด N นี่คือโหมดตัวนี้นะครับ ก็คือดันขึ้นมาก็จะเป็นโหมด N โหมด N ก็คือโหมด normal ซึ่งก็เหมือนกับ ดี เจ ไอ รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Phantom ตระกูล Mavic เนี่ยครับ ก็ใช้โหมด N สามารถบินได้ง่ายครับ โหมดที่ สอง ก็คือโหมด S คือโหมด Sport ซึ่งจะเพิ่มความเร็ว เพิ่มความ speed ของตัวโดรน เอฟ พี วี ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าข้อเสียคือมันจะปิดตัวเซ็นเซอร์ตัว safety นะครับ จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ในการช่วยบินนะครับผม ในโหมด S นี้นะครับผม สุดท้ายเป็นโหมดที่เรียกว่า โหดมากๆกันเลยทีเดียวคือโหมด M นะครับผม โหมด M นี่คือโหมด manual นะครับ หรือว่าในทางตัว Racing นะครับเขาเรียกว่าโหมด Acro นะครับ โหมด Acro เนี่ยครับก็คือเป็นโหมดที่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งมาใช้งานในโหมด M ดีกว่าครับ เนื่องจากว่าอันตรายมากๆ รูปแบบการบังคับนี่มันจะแตกต่างจากตัวโหมด N กับโหมด S ที่เราได้ลองบังคับกันโดยปกตินะครับ ซึ่งโหมด M เนี่ยก็ใช้สำหรับตัวการแข่งขันที่ว่าจะเป็น เอฟ พี วี Drone Racing ต่างๆนี่ครับ โหมด M เนี่ยครับต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการฝึกอ่ะสำหรับผมใช้แค่โหมด N ก็พอนะครับผมบินง่ายๆครับผมซึ่งตัวรีโมทเองเนี่ยครับมันมีหนึ่งฟังก์ชันที่ผมถูกใจมากๆ ก็คือฟังก์ชันการโฮหรือว่าเบรกเบรกกลางอากาศนั่นเอง ซึ่งการเบรกกลางอากาศเนี่ยมันใช้สำหรับการป้องกันการที่โดรนเนี่ยมันบินเร็วเกินไป จนเราไม่สามารถควบคุมได้ทันนะครับ เราก็ใช้การกดปุ่มนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปเหมือนเอ่อตัว stop กดปุ๊บครั้งหนึ่งนะครับโดรนก็จะเบรกอยู่กับที่กลางอากาศ แล้วก็โฮไว้อยู่อย่างนั้นนะครับกลางอากาศเลย ซึ่งระบบนี้ผมชอบมากๆเลย เอาใจสาย นักซิ่งที่ไม่กล้าซิ่งเท่าไหร่นะครับผมก็เอาไว้สำหรับเบรกนั่นเองตัวนี้อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ มันสามารถปรับตัวจอยสติ๊กตัวนี้ได้ ปรับได้นะครับ ให้มันเป็นคล้ายๆกับตัว รีโมทคอนโทรลเลอร์ของตัว Racing ที่เขาใช้สำหรับแข่งขันก็คือมันจะค้างไว้อย่างนี้ หรือว่าให้มันขึ้นไปอย่างนี้ เพื่อให้มันควบคุมได้ง่ายสำหรับการบินโหมด Racing หรือโหมด M นะครับ ให้เป็นรีโมทคอนโทรลเลอร์คล้ายๆกับตัว เอฟ พี วี ที่เขาใช้สำหรับแข่งขันโดรน Racing นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วทาง ดี เจ ไอ นะครับรีโมทเขาจะมีการเด้งอย่างนี้นะครับ ในการแข่งขันที่เขาใช้ในการแข่งขันโดรน Racing เนี่ยโดยทั่วไปเขาจะ ค้างลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัว stick ทางซ้ายนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ควบคุมการขึ้นลงการเลี้ยงเลี้ยงให้โดรนเนี่ยลอยอยู่กับที่ได้นะครับ โดยทาง ดี เจ ไอ ได้ออกแบบมาให้เราได้ปรับแต่งแบบง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรา อ่าพลิกมาข้างหลังนะครับ เปิดได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกศรตรงนี้อ่า ทีนี้พอเราเปิดออกมา เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องอยู่ สอง ช่องนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง นะครับ ตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวหกเหลี่ยมเนี่ยครับ หกเหลี่ยมขนาด หนึ่งจุดห้า ใช้ในการปรับตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง สอง ช่องเนี้ยถ้าเกิดเราปรับหลวมมันก็จะเด้งนะครับ ถ้าเกิดเราไขให้มันแน่น มันก็จะค้างไว้นะครับ stick มันจะค้างได้นะครับ เดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับ แล้วก็ เอฟ สอง ด้วยนะครับ ครับ โอเค พอแน่นแล้วเราก็ เก็บกลับเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ แน่นแล้วกัน อ่ะ ทีนี้ให้สังเกตตรงรีโมทนะครับผม จะเห็นว่ารีโมทตัวนี้มัน stick มันค้างอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ดันขึ้นข้างบนได้ อ่า มันจะหนืดๆนะครับในการควบคุม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปรับแต่งรีโมท Racing ทีนี้เราก็ได้เปิดใช้งานตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแอปเนี่ยครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ใช้อุปกรณ์อะไรในการเชื่อมต่อ อ่ะ ทีนี้ผมเลือกเป็นตัวสมาร์ทโฟน แว่น Goggle แล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลเลอร์นะครับ อ่าเขาบอกว่าต้องเอ่อต้องชัวร์นะครับว่าตัวโดรนเนี่ยไม่ได้เปิดอยู่นะครับ ให้ปิดไว้นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ได้เลยนะครับ Connect ก่อน อ่ะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของทาง ดี เจ ไอ Virtual Flight นะครับ ซึ่งเรามองในแว่นเราก็จะเห็นเป็นตัวหน้าต่างนะครับ เป็น display นะครับ ที่จะให้เลือกว่าเราจะไปฝึกฝนยังไงนะครับ เริ่มจากอันแรก Skill Training นะครับ ก็จะไปการฝึก skill ต่างๆนะครับ เริ่มจากมือใหม่เลยนะครับ Take off ยังไง ควบคุมยังไง ส่วนที่สองนะครับก็คือตัว Free Flight Free Flight เนี่ยก็จะใช้สำหรับในการแบบให้เราบินแบบอิสระเลย เราจะบินยังไงก็ได้นะครับ ตามตามสะดวกได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Time Trial ก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับแข่งขันทำเวลานะครับ แข่งกับตัวเองหรือว่าฝึกฝนได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นการจำลองการควบคุมจริงนะครับ เราก็ใช้รีโมทคอนโทรลเลอร์ของ วี ทู เนี่ยแหละครับในการควบคุม ซึ่งก่อนที่เราจะไปบินจริงนะครับ เราอาจจะไม่กล้าที่จะบินจริง แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับเป็นการฝึกฝน skill ให้เราสามารถบินได้อย่างชำนาญก่อนนะครับ ถึงจะไปบินตัวโดรนจริง ๆ ได้ เพื่อป้องกันอันตราย การตกการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับของทั้งตัวโดรนแล้วก็ตัวสิ่งแวดล้อมรอบๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองลองตัวอย่างดูนะครับ เดี๋ยวลอง free flight ดูนะครับอ่าครับ ซึ่ง การบินในโหมดเนี่ยครับก็ ฝึกบินง่าย ๆนะครับ นะชนหนึ่งที นะผม และผมก็นำตัวอย่างมาให้ดูครับสำหรับโดรนที่เราประกอบมานะครับ เป็นโดรนประกอบที่ใช้สำหรับการแข่งขันหรือว่า Racing นั่นเองเป็นประเภท เอฟ พี วี เหมือนกันนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยครับค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวทั้งคู่ น้ำหนักก็ ทางตัว เอฟ พี วี Combo ของ ดี เจ ไอ เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่านะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับตัว เอฟ พี วี ตัวประกอบเนี่ยครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีการแข่งขันมากมายเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตทางเราเนี่ยครับจะมีการจัดแข่งขันไม่ว่าจะเป็นโดรน racing ใน indoor แล้วก็แบบ open ที่ outdoor นะครับผมเราจะมีการจัดแข่งขันและประกวดการแข่งขันโดรน racing ในอนาคต ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook DevDroneMapper ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มบินนะครับ เราต้องเช็คตัวสถานะต่างๆ ที่จะโชว์อยู่ในแว่นของของตัว Goggle ตัวนี้นะครับผมก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เอ่อเปอร์เซ็นต์ของแว่นทั้งโดรนแล้วก็รีโมท นะครับผมรวมถึงตัวสัญญาณนะครับที่จะใช้ควบคุม จะมีบอกที่แว่นตาของเราได้เลยนะครับ ทีนี้พอพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับ อันนี้เราก็ใช้โหมดของ normal นะครับโหมด เอ็ม อ่า ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเราจะลอง test ความเร็วของโดรน ก็ปรับโหมด S โหมดสปอร์ต ไป สำหรับคนที่เชี่ยวชาญแล้วนะครับ โหมดต่อไปถ้าเกิดคุณมีชั่วโมงบินที่สูงถึงพอ แล้วก็มีประสบการณ์มากพอ สามารถมาใช้ที่โหมดตัว M หรือโหมด Manual ได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้ครับเป็นโหมดที่ดึงศักยภาพของทั้งนักบิน แล้วก็ตัวของโดรนที่ใช้ความเร็วสูงมากๆสำหรับการแข่งขัน racing หรือว่าโดรนใช้ความเร็วต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้โหมดตัว manual นะครับหรือตัว M เนี่ยในการควบคุม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตัวอุปกรณ์ตัวโดรน ดี เจ ไอ เอฟ พี วี Combo เนี่ยครับมีระบบ safety เห็นว่ามันจะมี จี พี เอส ที่ติดอยู่กับโดรนนะครับสามารถเรียกกลับ Return to Home ในกรณีที่เราทำโดรนหายหรือว่าเรามองไม่เห็นโดรนเราก็เรียกกลับมายังจุด Take off ได้ หรือว่าเราบินโหมด Acro แล้วเราควบคุมมันไม่อยู่แล้ว เราอยากจะให้มันหยุดอยู่กับที่เราใช้ปุ่มตัวเบรกหรือว่าตัว stop ของการบินได้ โดรนก็จะบินโฮ hover อยู่กับที่นะครับ ก็จะเป็นการเอาไว้สำหรับป้องกันหรือว่า safety ตัวโดรนแล้วก็ตัวอุปกรณ์ ซึ่งก็แนะนำให้ใช้โหมด normal นะครับ เป็นโหมดปกติที่สามารถบินได้ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราได้เปรียบเทียบกันระหว่างโดรนที่เป็นโดรนประกอบหรือ เอฟ พี วี ที่เราประกอบเองนะครับ กับตัว ดี เจ ไอ เอฟ พี วี Combo นะครับ ก็ภาพที่เห็นนะครับก็จะค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลยทีเดียวระหว่างเป็นภาพแบบอนาล็อกกับภาพแบบดิจิตอลนะครับ คือภาพทั้งสองเนี่ยความละเอียดหรือ resolution เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโดรน เอฟ พี วี Combo นะครับ หรือว่า ดี เจ ไอ เอฟ พี วี Combo นะครับผมก็วันนี้ก็ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดของสเปคเครื่องนะครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโดรน เอฟ พี วี แว่น Goggle วี ทู หรือว่า Remote Controller วี ทู นะครับผมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เราก็ได้ลองไป test ดูนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกับโดรน ดี เจ ไอ รุ่นอื่นๆยังไงนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หรือว่า อยากได้โดรนหรือว่าอยากจะรู้จักสินค้ามากขึ้นนะครับ สามารถ inbox มาได้เลยนะครับ ที่ตัวเพจ DevDroneMapper นะครับผมและข่าวดีนะครับ ในอนาคตไม่ช้านี้นะครับ เราจะมีการจัดแข่งขันนะครับ โดยเราจะมี arena ที่ชื่อว่า Drone Sandbox Arena นะครับ ซึ่งจะมีการจัดแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็น Drone Racing Drone Coding นะครับ Drone Racing เนี่ยครับก็จะมีการแข่งขันในรุ่นของ Indoor Outdoor ที่เป็น Open นะครับ ทั้งหมดนี้ซึ่งก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมทางเพจ Facebook DevDroneMapper นะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ